โลกของแสนดีตอนหมาหวงหมี คิวไปจัดไปคิวไปเลย
ไอ้
แสนดีอะไร หมีอยู่
<laughs>
อ้าวกินข้าวเฉย
หัวข้าว
กินข้าวเฉย
หัวข้าวหรือหัวหมี
ตลกอ่ะ
อ่ะ
นิสัยไม่ดีนะน้องอย่างนี้ไม่เอานิสัยไม่ดีดูสิดูสิดูสิแสนดีทำไมอ่ะพี่คิวก็มารับทุกวันน่ะตอนเช้าเช้ารับกันทุกวันน่ะ เออรักพี่คิวไม่ใช่หรออยู่บ้านเดียวกันทำไมห่วงของอ่ะ ทำไมน้องห่วงของอ่ะพี่คิวแบ่งขนมให้กินตลอดเลยอ่ะ ไม่ได้เลยไหนไหนคิวไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ต้องกระโชกนะคิวเราแค่เดินผ่านเฉยๆเดินไปเลยอ่ะ กล้าปะ อ้า เดินไปเลยไม่ทำหาพี่คิวไม่เจอ อ่ะพี่คิวนั่นน่ะอะไรอ่ะเส้นนี่ น้องไม่น่ารักว่ะ
แค่เจียนผ่านเฉยๆเอง
เออแค่ทำอะไรคะทำกับพี่คิวอย่างนั้นหนูไม่น่ารักเลยอ่ะหนูห่วงอะไรหนูห่วงข้าวหรือห่วงขนม
กินข้าวน่าจะห่วงข้าวแหละ
คือแสนดีเป็นคนเป็นไม่ใช่คนสิ แสนดีเป็นหมาที่ห่วงบ้านห่วงของห่วงทุกอย่างในบ้านเขาอะโดยเฉพาะกรง
ฉันดีไม่ได้เป็นหมาฉันดีเป็นเด็กขี้หวง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมย์ลองเดินดิ พี่เมย์เดินแล้วเขาเป็นไหม ห่วงพี่เมย์ไหมห่วงเหมือนกันแหละแต่กลัวพี่เมย์ตี ทำเป็นอย่างเงี้ย ดูหมีน้อยหมีน้อยหมีน้อยโอ้เพิ่งได้หมีน้อยไปโอ้อย่างห่วงอ่ะโอ
พรุ่งนี้จะดูซาก้ว่าเป็นยังไง
ของใหม่อย่างห่วงอ่ะโอ้โคตรห่วงอ่ะโอ้ โอ้รักโอ้รักหมีคิวไปคิวไปเลย ไหนคิวไปดิ เอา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 อย่างนั้นเลยเหรอแสนดี แสนดีไม่น่ารัก พี่คิวเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่คิวเนี่ยทำไมน้องไม่น่ารักน้องของพี่คิวคนเดียวเลยในบ้านน่ะ
กินยัง
เออพี่คิวให้กินเยอะสุดแล้วก็ห่วงพี่คิวเยอะสุดเลยน้องไม่น่ารักเลย แสนดี เดี๋ยวพี่เป็ดทำไงดีคะพี่เป็ดแสนดีขี้หวงน่ะ ดูดิเดี๋ยวนี้นะมาทำเป็นดุอย่างเงี้ยจนคนอื่นเขาไม่กลัวแล้ว ถึงเวลาก็ไม่กล้ากัด <laughs> ขู่อย่างเดียว ขอได้ป่ะขอหมีได้ป่ะ
พอจะกัดแต่เห็นปากแล้วว่าจมูกมันจิ้ม
<laughs> พี่คิวขอหมีนะ แสนพี่คิวขอหมีได้ไหมคะ โคตรเวอร์เลยเปิดประตูออกมาก็ไม่ไม่ไม่กล้ากัดเขาอะอย่างเงี้ย แต่คิวก็กลัวอยู่ดี <laughs> เพราะคิวเคยโดนกัด
โดนกัด
ขอได้ป่ะพี่เมย์ขอหมีได้ป่ะ เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องพี่ปาง ฟ้องพี่ปางว่าแสนดีดุใช่ป่ะแสนดีดุพี่เมย์ไหมคะ แสนดีคะ แสนดีคะ เอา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 ตลอดเลย กับพี่คิวยังไม่เคยได้เลย <laughs> แสนดีฉลาดหน่อยตัวเองอยู่ในกรงไม่มีใครเอาของตัวเองไปได้ทั้งนั้นเพราะว่าตัวเองอยู่ในกรง ของมันอยู่ในกรงกรงล็อกอยู่เนี่ยล็อกอยู่เห็นเปล่า ตึงห่วงใคร
แล้วห่วงข้าวด้วย ข้าวมันเม็ด
<laughs> บางทีไม่ได้หิวข้าวเนาะอิ่มแต่ห่วงข้าวกินข้าวหมดเลยโอ้โหโบแบเลย
โหเกี้ย
กินเกลี้ยงเลยน้องกินเกลี้ยงเลย โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ ฉันไม่ใช่นางเอกฉันเป็นตัวร้าย ฉันเป็นฉันเป็นคุณหนูคุณหนูขี้รำคาญ
นี่ไง
ไม่เอาแสนดี พอแล้วพอแล้วใจเย็นๆ พอแล้วพอแล้วพี่คิวไม่เข้าเวลาพี่คิวไม่เข้าละ ไม่เข้าละไม่เข้าละไปละไปละ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายเอานอนฝันดีพี่คิวปิดไฟให้แสนดีด้วยนะ หมดแล้วไม่มีอะไรให้เธอห่วงแล้วมันหมดละเธอไม่ต้องพยายามทำอะไรทั้งนั้นละ ฝันดีนะ โอ้ห่วงน้ำ ไปแล้วพี่เมย์ไปแล้วนะ พี่เมย์ไปแล้วนะแสนดีบ๊ายบาย ฝันดีไอ้อ้วน